Alsthom หมายเลข 4123เอาละครับขณะนี้ขบวนรถเร็วขบวนที่133นะครับก็กำลังจะออกจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะครับ รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางไปยังหนองคายครับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตอนนี้กำลังค่อยๆออกตัวนะครับ สำหรับขบวนที่133นะครับผม ตอนนี้ค่อยๆออกตัวนะครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับสำหรับขบวนรถเร็วขบวนที่133นะครับบ๊ายบายครับขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนะครับเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับ ครับก็ออกจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีรถไฟดอนเมือง เป็นสถานีต่อไปนะครับสำหรับขบวนที่133นะครับเป็นสถานีแรกนะครับที่จอดนะครับ